การดูแลรักษา นะฮะ ภาวะหลังผ่าตัดท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับโดยจักษุแพทย์ก็จะผ่าตัดเนี่ยนะครับจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราจะให้คนไข้เนี่ย ดมยาสลบนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เจ็บและลดโอกาสที่จะสำลักเลือดนะฮะ หลังจากผ่าตัดนะฮะในวันแรกจักษุแพทย์ก็จะนะครับดูแลแผลที่จมูกแล้วก็ที่ตานะฮะนะฮะแล้วก็จะมีตัวท่อเล็กๆนะฮะเราเรียกว่าท่อซิลิโคนเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับก็สอดจากบริเวณ รูท่อน้ำตาส่วนบนและล่างแล้วก็ร้อยมาผูกแล้วก็เย็บติดนะฮะในบริเวณโพรงจมูกที่อยู่ทางด้านในนะฮะลึกไปประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับวันแรกๆเนี่ยอาจจะมีน้ำตาไหล นิดๆหน่อยๆประมาณ สองถึงสาม วัน นะฮะสามวันห้าวันก็จะแห้งลงได้เองนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี ในโพรงจมูกนะฮะในรูจมูกเนี่ยก็จะมีไหมนะครับเย็บอยู่บริเวณทางด้านนอกซึ่งลึกไปประมาณหนึ่ง เซนติเมตรนะฮะจักษุแพทย์ก็จะสอนให้คนไข้เนี่ยนะครับล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะครับเช้าเย็นนะฮะมียาหยอดจมูกนะครับเพื่อลดอาการบวมของเยื่อบุจมูกนะครับมียาหยอดตานะครับแล้วเราก็ให้ทานยาปฏิชีวนะเพื่อลดการอักเสบแล้วก็ทานยาแก้ปวดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะดูแผลที่ประมาณเจ็ดวันนะครับแล้วก็สามสิบวันนะครับส่วนใหญ่ท่อซิลิโคนที่เราใส่ไว้เนี่ยเราก็จะใส่ไว้นะฮะประมาณ หนึ่งเดือนแล้วเราก็เอาออกวิธีเอาออกก็ไม่ยากนะครับเราสามารถทำที่ออฟฟิศได้ไม่จำเป็นต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกนะครับนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนัดคนไข้มาดูที่สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีนะครับนะครับเพื่อเช็ค ท่อน้ำตาที่เราทำไว้นะครับ อีกข้อหนึ่งนะฮะที่เราจะมักจะแนะนำคนไข้ที่สำคัญค่อนข้างเยอะก็คือหลังผ่าตัดน่ะในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเนี่ยเราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยอย่าไออย่าจามแรงนะครับถ้ากรณีที่จะมีต้องไอต้องจามด้วยเนี่ยนะฮะเราก็แนะนำว่าให้เอามือเนี่ยรีบอุดจมูกไว้นะครับแล้วให้ลมออกทางปากแทนนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่บอกอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งเนี่ยคนไข้เนี่ยไอจามแรงเกินไปนะครับไอจามแรงโดยไม่อุดจมูกลมจากปอดเนี่ยมันจะออกมามันอาจจะทำให้ แผลเนี่ยโดนรบกวนอาจจะมีเลือดออกมาได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ไหมที่เราเย็บไว้หรือท่อซิลิโคนเนี่ยอาจขาดได้นะครับถ้านั้นถ้าหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้มีความรู้สึกว่าจะไอจะจามเนี่ยให้รีบเอามืออุดจมูกนะฮะและให้ลมออกทางปากแทนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเอานิ้วเข้าไปแคะหรือเอาคัตเตอร์บัตเข้าไปแคะในโพรงจมูกเพราะอาจจะทำให้มีอาการเลือดไหลได้และหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะแนะนำนะฮะให้ประคบน้ำแข็งด้วย cold pack ที่เราให้ไปเนี่ยนะครับแช่น้ำแข็งเย็นหรือแช่ช่อง freeze นะครับแล้วก็ประคบบริเวณระหว่างจมูกนะครับกับตาข้างที่ผ่าตัดนะฮะนานประมาณ ยี่สิบ นาที ชั่วโมงละสักหนึ่ง cycle หรือ หนึ่ง รอบนะครับทำให้บ่อยๆในช่วงสาม สามวันแรกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ เราก็อาจถ้ามีเขียวๆบวมๆเราก็อาจจะให้ประคบน้ำอุ่นนะครับด้วยเทคนิคเดียวกันนะฮะก็ใช้ cold hot pack อันนั้นเนี่ยไปแช่น้ำอุ่นแล้วมาประคบนะครับอันนี้ก็จะทำให้ช่วยลดอาการบวมเขียวได้นะครับแล้วก็ทำประมาณสักวันละสัก สี่ถึงหก ครั้งก็พอนะครับ